ขึ้นรถไฟถ่ายผู้สาวให้เบิ่งแหน่ครับ <laughs> เอา เดี๋ยวๆ เออ ผู้สาวหลายอยู่เทิงรถไฟนะ ผู้สาวหลายแท้ๆ ผิดกฎ ผิดกฎ ท่านรองนี่สิเฮ็ดให้ครูถืกผิดกฎซะแล้วเนี่ย เด้น้องแหม่มมาเด้ น้องแหม่มมาจ๊ะเอ๋เด้ <laughs> คุณพัชรินทร์ โสภา สวัสดีจ้า ตามมานั่งรถไฟด้วยคนนะคะ <laughs> คุณพัดมาเลยค่ะ มาเลยค่ะคุณพัด อยู่ทางโน้นฝนตกบ่อย มานั่งรถไฟทางนี้เลย ได้ยินเสียงแล้ว คันไหนออกก่อน เคลื่อนขบวนแล้วค่ะ คุณพัดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ตามมานั่งรถไฟด้วยกันเนี่ย มา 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 คุณครูจ๋าวันนี้พานั่งรถไฟ ปรากฏว่าเขาออกนะ ไม่ใช่เราออก <laughs> เนี่ย ขบวนนักเรียนไปแล้ว ขบวนเรายังไม่ออก ยังนั่งอยู่เฉยๆ แต่เหมือนเราออกนะตะกี้เนี่ย ความรู้สึกว่าตอนที่รถไฟสองคัน สองขบวนมันจะสวนกันนะ คุณครูจะมีความรู้สึกว่ามันเวียนหัวนิดนึง โอ้ คุณครูรอขึ้นรถไฟหลายคน ทางบ้านยัง รถไฟยังเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า ยังเป็นที่ใช้บริการของคนเยอะอยู่ค่ะ ตะกี้ลืมถ่ายให้ดู เขาขายปิ้งไก่นะ ปิ้งไก่ที่ขายบนรถไฟอ่ะ ปิ้งไก่ไม้มะดัน ไปแล้ว วันนี้ฝนไม่ตกจ้า แดดแรงมากๆ ร้อนสุดๆ โอ้ ไม่เคยนั่งรถไฟนานแล้วค่ะ คิดถึงข้าวผัดรถไฟกับหมี่แก๊งไก่ย่างบนรถไฟ ใช่ๆ แต่ก่อน ถ้าไปถึงโคราชก็จะเป็นหมี่นะ หมี่ผัดหมี่โคราชแต่ก่อนค่ะ แต่ว่าอยู่แถวบ้านคุณครูเนี่ย เขาจะขายยาวไปเลยถึงสุรินทร์เลยเนี่ย จะเป็นปิ้งไก่ค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างบนรถไฟอ่ะ อร่อยนะ แต่เวลาเรานั่งรถไฟเราก็จะดูแบบเนี้ย นี่ค่ะ จะพา คุณ นี่วันนี้คุณพัดโชคดีนะคะ <laughs> วันนี้โชคดีนะมานั่งรถไฟกับคุณครูเนี่ย มีบางคนไม่กล้าขึ้นนั่งรถไฟรู้ไหมเพราะอะไร <chuckles> บอกว่าอาย เพราะขึ้นเวลานั่งรถไฟเนี่ยจะหันหน้าหากันใช่ไหมเนี่ย มันหันหน้าหากันแบบเนี้ยอีกเบาะหนึ่งใช่ไหมก็จะไม่กล้าขึ้นนั่งนะเพื่อนครูนี่แหละ แต่บอกไม่กล้านั่งรถไฟอะอาย <chuckles> ยิ่งถ้าเจอสาวๆยิ่งอายเขาว่าค่ะไก่ย่างไก่ย่างที่ศรีสะเกษอร่อยมากค่ะไก่ย่างแบบยังไงอะเขาเรียกว่าเขาเป็นมือโปรแล้วอะมืออาชีพเนาะจะเป็นมืออาชีพนะคะคุณพัดเป็นมืออาชีพเลยกับการขายไก่ย่างน่ะแต่ว่าตอนนี้มันเย็นแล้วเห็นตะกี้เห็นอยู่ตะกร้าหนึ่งเขาน่าจะกลับไปถ้าเป็นตอนเช้าจะเยอะอยู่แม่ค้าก็จะหิ้วตะกร้าด้วยตะกร้าหนึ่งอะบางคนแข็งแรงก็หิ้วมาสองตะกร้าเลยค่ะอืมอาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะบรรยากาศ